โอ้แมปนี้อ่ะ ค่อนข้างจะบันเทิง
บันเทิง
เฮ้ยระดับเราลงเมืองใหญ่ดิ
เมืองใหญ่ใหญ่ฝั่งนู้น <chuckles>
ใช่ หรือจะ เมืองหรือจะเอาเมืองเล็กฝั่งนี้ ผมเชียร์ใหญ่ฝั่ง
อย่าเลย
เชียร์ใหญ่ฝั่งนี้เนี่ยตึกเนี้ยตึกเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเข้าอุโมงค์
เดียไปไหน
ผมตามพี่ไง
กูมาเรือ
ไปคนหนึ่งนาคนหนึ่งนาลงก่อนพี่ด้วยนา
เออ
อยู่นี่เก็บปืนแล้วมันวิ่งอ้อมไปฝั่งโน้นแล้วฝั่งเดียวกับพี่เลยมันจะเจอกับพี่ข้างหน้านั่นแหละ โอเคปืนแรก อย่านอกนะ นี่ผมได้เซตแบบปะทะมาเลยเนี่ย
เอ้าเพื่อนมาด้วยเหรอ
รู้ไหมเซตใดเซตปะทะเมื่อกี้
จากไหน
ลูกซองกับไฟเค ไฟเคคือปกติแล้วคนเบาในที่แคบได้เปรียบอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
ลูกซองนี่สิ ลูกซองแฝดด้วยนะ ทอมสัน
แต่เมื่อกี้มันตายเลยอ่ะ
มันมาคนเดียวเปล่า อาจจะมาเก็บ quest ก็ได้ quest แบบโดดที่นี่โดดที่นั่น นี่วงแรกวงโคตรใหญ่
อ้าวเมืองใหญ่เหรอ
ฮะ
มึงอยู่เมืองใหญ่เหรอ
เปล่าผมอยู่หลังพี่นี่แหละ ฝนโคตรหนักเอ้ยคูณ3ดีกว่าคูณ2
เย่
ติ๊กกี้เยอะไปละ แปะ
ฮะคูณแปด
ไม่ แปะไม่ใช่แปด แปะติ๊กกี้ให้มันระเบิดเล่นฝนตกไม่ให้แก้ไขเลย
ผมขยับแล้ว
ถ้ามึงจะตกขนาดนี้มึงไปลงทะเบียนเรียนใหม่ไป
ไม่กูไม่เรียนใหม่เพราะเรียนยังไงกูก็ไม่รวย
นี่ไงปืนนี่ไม่ต้องใช้สโคปนี่พี่เอาเปล่า
เอาเหอะมึงเอาเลย
เนี่ย มี9 มมอยู่ด้วย
ตรงนี้ ตรงนี้กูก็มี
ปืนเนี่ยนะ
นี่เดี๋ยวกูจะใช้ให้ดู
วินน่ะนะได้มินิเราไม่เอาเราวิน <laughs> คูณ3เลย เฮ้ยอ๋อไม่โดนไม่เป็นไร ตกใจนิดหน่อย ไอพี่
ฮะ
ตกใจนิดหน่อย
แต่ทำไม
วงม่วง
อุ้ย
วงม่วงไงพี่วงม่วงที่ไม่ใช่วง BNK อะ
อ่าชัดแล้วไอ้เหี้ย
นั่นน่ะเสียงเละไปละ อะไรมันเต็มอ่ะฉันจะเก็บยายิ่งยาไม่มีอยู่ เอามา
อืม
อะไรอ่ะ32 16เหรอ
คูณสี่ก็ไม่มีให้กูยิงเนาะ
ไม่มี ผมก็ยังเหมือนเดิม คูณ3อะไรมันเต็ม ระเบิดมันเยอะไปอะ ระเบิดเยอะไประบายออก วิธีระบายระเบิดออกก็ต้องระเบิดเลย ไม่เจอคูณเลย มีแต่คูณ3ดีสุด เกมนี้แห้งแล้งกว่าทะเลทราย เฮ้ยอะไรร่วงลงมา
โคตรจะแรง
แห้งแล้งเกินบางที มีคนไหมเนี่ยที่นี่
มี เพื่อนมันไม่ลงมาจากตึกเพราะอะไรล่ะ
ได้จับตรงเลยมาถึง ถอนเลย ดุกดิกดุกดิกเย้ยวงหนีไปดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> ว่าจะแอบเล่นกับเพื่อนไปดีกว่า วงไปไหนวะ ไปสักไกลเชีย มีบูชีพให้เรียกกลับด้วยนี่หว่า
ก็นั่นน่ะมีเสาอยู่เห็นอยู่นะ
อย่า มา เอ้ยอย่ามา จับตรงมีแล้ว ติ๊กกี้มีแล้ว กระทะเอามากระทะ รบกวนสัญญาณ วิ่งต่อไป โอ้โหเพื่อนเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย
บนมีนะ
คูณ2เหมือนเดิม ข้างบนเหรอ
นั่นน่ะได้ยินเสียงไหม
อ๋อ ได้ยิน แต่ตรงนี้มันนอกวงยังไงเราต้องขึ้นไปจับตรงอีกแล้ว SLR พี่เผื่อสนใจ ทิ้งกระสุนมันไปเอากระสุนนี้มา ถ้าวงม่วงโผล่ตรงนี้นี่ผมวิ่งตาเหลือกเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เหลือหรอก
แยกยกแยกกันไป กระดุกกระดิกกระดอกกระเดกกระยอกกระแยก ล็อกเล็กล็อกเล็ก นอนแล้วก็เลื้อยไป ไม่มีหญ้าให้ต้องกังวล <laughs>
หินไม่โหลด
เหมือนผมเห็นคนเลยว่ะตรงนี้ หินไม่โหลด เพื่อนแต่ไปเลือดเหลือแค่นั้นนะ
เอ้า แล้วใครวิ่งตามหลังเรามา
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ ไม่ใช่เรานะหมายถึงไอ้นนท์ไอ้เบอร์หนึ่งอะ
ช่วยยังไง
ผมว่ามัน
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้ว รอนี่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ระวังระวังระวัง เจ็บหยักเจ็บหนักเจ็บหนัก เฮือไปพี่หนีไปพี่หนีไป
เอา
หนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงผมหนีไป พี่เหลือพี่กับไอ้เบอร์หนึ่งหนีไป วงโคตรแรงเลยเบอร์หนึ่งเป็นไงบ้างวะ เบอร์หนึ่งวิ่งเข้าวงให้รอดก่อนตอนนี้ อย่าไม่มีเหลือผ้าแผล10 อันเบอร์หนึ่งซวยแล้วมึง โอ้ฝั่งพี่เชามียาเพียบสบายเลย ผมว่าเบอร์หนึ่งไม่รอดแล้วพี่พัน <laughs> ผ้าเป็นแผลพันด้วยเลย ตรงนี้ไม่มียาผมเก็บไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ฝั่งพี่เชา
ฮะ ปืนยิงรถถัง
มันจะชาวภารกิจด้วยแหละ <laughs> มันจะชาวภารกิจพี่ด้วยอะ ยอมตายวง
ไอ้สัส
เพื่อนก็ยังพันจะเข้าวงอยู่เพื่อน โอ้ได้ผ้าพันแผลมาเพิ่มแล้วแต่ก็ยังพันอยู่เหมือนเดิม พี่เปิดกระเป๋าเพื่อนดูก็น่าสงสารเลย
<laughs> พอเหอะ
อีกนิดนึงเพื่อน นิดนึง <laughs> ในที่3
โอ้